สวัสดีครับผม พบกับพ่อบ้านเล่นเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Sweet Crossing Snake.io นะครับ เป็นเกมแนว งูนะฮะ ที่เหมือนเกมงู แต่ว่ามันเป็นเราใช้เป็นตัวละครเป็นตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อารมณ์เดียวกันเลย อารมณ์เดียวกับเกมงูเลยครับนี่ครับดูตัวละครหน่อยทุกคน ดูชื่อดิครับ อย่างอินดี้อ่ะไพศาลอย่างงี้ธเนศอย่างงี้ <laughs> โอ้โหวิภาอย่างงี้วันพลอย่างงี้นะทุกคน ชื่อแบบน่ารักมากอ่ะ ด้องไหมครับเรา มีแรงมี อะไรอย่างงี้ รับเหรียญรับ ไว้อัพตัวจะขออีกสักตาแล้วกันนะครับ คือภาพเขาน่ารักมากเลยนะครับเกมนี้ เหมาะกับคนน่ารักอย่างเราเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อลองพอดีเจอมาในโฆษณานะครับ เล่นเกมเกมหนึ่งแล้วเจอมาในโฆษณาเฮ้ย ทุกคนดูดิฮะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มีเสียงซาวประกอบเพลินๆ เกมแลดูมีความน่ารัก ใช้การเลื่อนซ้ายขวาเหมือนกันนะครับในมุมนี้ ตัวเกมคือเราต้อง ให้ฝ่ายตรงข้ามชนที่ตัวเรานะครับ นี่ดูน้องหมา ชุ่ม โดยการที่เราก็ห้ามชนตัวคนอื่นเหมือนกันนะครับ เป็นแนวเกมงูทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเก็บ บัฟต่างๆ หางเรานี่เป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ครับ ก้อนลูกแกะมาฮะ <laughs> โคตรน่ารักเลยนะทุกคนลองดูเลยฮะ เอา เขาบอกว่า เรากำจัดเขานะครับ เขาวิ่งมาชนเรานะครับ เพลินจัดครับเกมนี้ อันดับอยู่ด้านซ้ายนะครับ อันดับกับคะแนน ที่1 ล้านกว่าเลยนะครับ เมื่อกี้อันธพาลนิดนึงนะ <laughs> พนิษโอ้โห ชื่อเป็นไง ละมุนเหลือเกินนะฮะเกมนี้ พนมอย่างนี้ นาคอย่างนี้ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเกมคนไทยสร้างหรือเปล่านะครับ วีระอย่างนี้ ดูวีระดิครับ วีระอยู่อันดับ2นะครับ ดูตัว เฮ้ย ปวีนานะ เมื่อกี้เกือบปะทะกันแล้วครับเกือบประสานงานเมื่อสักครู่นี้ เรื่อยๆมันก็ชักเริ่มดุเดือดแล้วนะฮะ <laughs> ทำไมหางเราไม่ยาวสักทีมันยาวยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเสร็จสักตาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเหรียญเราไว้ใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้คุณทวินอันดับหนึ่งนะครับ ใครมาชนเราโอ้โห เสียงชนยังก็รถคว่ำนะครับ เราเป็นน้องเพนกวินสุดน่ารัก IO ก็เป็นบอทใช่ไหมครับทุกคนไม่ใช่ผู้เล่นเนาะ ดูจากชื่อแล้ว ผมก็ยังแปลกใจนะพอดีบางจังหวะก็ ทำไมมันเก่งแปลกๆวะอะไรเงี้ยแบบทำไมแม่งล็อกหลบได้อะไรเงี้ยผมก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ <laughs> เราขึ้นอันดับ5แล้วครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเข้ามานะครับ สำหรับใครที่ชอบฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมจะมารีวิวเกม ใน Android กันเรื่อยๆนะฮะมีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง เราจะได้รับชมก่อนโหลดนะฮะว่าเอ้ยมันถูกจริตเราไหมนะ เราชอบหรือเปล่านะเกมแนวนี้เราจะได้ไม่ต้องโหลดให้มันเสียเวลานะฮะ ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ เอ้ย เราขึ้นที่3ได้ด้วยครับตอนผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะดูกันไปเรื่อยๆนะครับมันเกมมันน่ารักดีเนาะ ก็ยังไม่ยาวนะครับ 100,000 คะแนนก็ยังตัวไม่ยาวนะฮะ มีแม่เหล็กนะครับ มีรองเท้า มีแว่นขยาย มีคูณนะครับ มีเหรียญนะฮะ เกมนี้ดูไม่ยากบัฟไม่เยอะ เข้าใจง่าย ภาพสวย ภาพสวยงาม เราเริ่มเป็นแพนด้าอ้วนแล้วนะครับ เอ้ย เพนกวิน เป็นเพนกวินอ้วนแล้วนะครับ ถ้าเล่นกับคนอื่นได้น่าจะโหดนะครับ เคยเล่นกับคนอื่น โอ้โห แต่ละคนโคตรเทพเลยนะฮะ สู้เขาไม่ได้ เรามาเล่นเอาความสบายใจของเราแบบนี้ดีกว่า <laughs> แลดูเก่ง เนี่ยดูเขาดิ ทวินนั้นขึ้นอยู่ที่1นะครับ ตอนนี้เราขึ้นที่2แล้วนะครับ สวีทนะ Sweet Crossing Snake นะฮะ ชื่อเขาน่าจะประมาณนี้ .io นะครับ โหยมาอย่างแรง ใครเขาชนเรานักเนี่ย โห ถ้ามัน ถ้าผมโหดมันก็จะนานนะครับ <laughs> พูดไปครับ ลบอะไรเป็นพันเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ทวิน มาเข้าทางปืนเรานะครับ เอ้า ชื่อคลาสสิกมากครับ จตุพลงี้ สมชายงี้ อุบลงี้ ชื่อ แบบชนที หน้าจอสั่นสะเทือน อะไรของอุบล ตอนนี้เราขึ้นที่1ครับโอ้โหไม่รู้ใครมันชนนักหนาครับ โอ้มีมงกุฎขึ้นหัวแล้ว 800,000 คะแนนแล้วนะครับ เย่ เล่นกับบอทแล้วมันดีอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าตัวเองเก่ง ทำไมทวินเขาเกิดได้บ่อยจัง เขายอมพีกายให้เรานะฮะ <laughs> ปีชา มีปีชาด้วยครับ หรือไทยครับตอนนี้หรือไทยทวินวีระนาคโอ้โห ชื่อคนไทย โหมาแบบตัดหน้าเยอะเหมือนกันครับเกมนี้แบบเกิดมาตัดหน้า1 ล้านคะแนนแล้วนะครับในตาแรกโอ้ไม่น่าเชื่อพระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีนะ เกมอะไรเนี่ยทำไมเล่นแล้วดูเก่ง สุพิษพนมปวีนาโอ้โห เอาเล่นแค่แพ้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาล้อมกรอบกันนะฮะ ดีนะครับที่ว่าเวลาตัวมันชนมันมีโบนัสให้เราด้วยนะครับ ถ้าบางเกมไม่มีนะครับ เราจะไม่ได้โบนัสในตรงนี้เลย เราต้องไปหาเก็บเองนะฮะ นี่มีโบนัสด้วยถึงตัวจะชนอยู่ไกลกันก็ได้รับ อะไรตาชุ่ม ทวิน ทวินว่าไง ทวินนี่มาบ่อยนะ ทวินมันเป็นหาง มีหางเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ ขนมมาเห็ดนะครับ เห็ด ตัวนี้เป็นซูชิ ของเราเป็นก้อนอะไรไม่รู้ ไอติมมั้ง <laughs> ก้อนอันแรกครับ หารองเท้าหน่อยนะฮะ คูณ5เหรียญมาแล้ว ผมไม่ได้กำจัดพวกคุณเลยคุณนำมาชนผมเอง นี่ซูชิ <laughs> มีซูชิด้วย อันนั้นกล้องถ่ายรูปให้ตัวดำๆ กล้องถ่ายรูป นี่อะไร นี่แน่ทวิน ภาพน่ารักนะครับ ค่อนข้างภาพน่ารัก ภาพน่ารัก เล่นง่าย เพลินจัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูในหน้าเมนูนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง เหมือนทวินจะรู้ตัวแล้ว ตัวนี้มาขวาง วีระอะไรของวีระเนี่ย วีระอะไรของนายเนี่ย ทวินนี่ฆ่าไม่ตายนะครับ เม็ดใหญ่มาก โอ้โห ดูทรงอิทธิพลนะครับ ตัวเพนกวินของเรา ไอ้ตัวนี้มันมีไอพ่นด้วยโคตรเจ๋งเลย เล่นเหมือนไม่ใช่บอท โหถ้าเป็นคนผมเคยเจอในเกมงูนะฮะโอ้อีก feel นึงเลยเนาะ มันพุ่งเข้าชาร์จเราตั้งแต่วินาทีแรก ไม่มีโอกาสที่เราได้หายใจเลย1,400,000 คะแนนแล้วนะครับ มันจะนานไปนะครับทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมลองกดสายฟ้าค้างไว้ดูนะครับ ว่ามันจะเสียคะแนนเยอะไหม147นะครับตอนนี้147นะครับ เรามากดเทสกันดูนะครับ ว่ามันกดได้นานขนาดไหนนะครับ147นะครับ15นะครับ151นะครับ15เอ้าคะแนนขึ้นอยู่เลย อันนี้ผมกด speed ค้างไว้ตลอดเลยนะครับ แล้วมันเสียอะไรอ่ะ หรือว่าเราก็กินอยู่เราก็ได้คะแนน อันนี้ตอนนี้ผมยังกดค้างอยู่เลยนะทุกคน ขึ้นมา16แล้วนะครับ หางเราจะสั้นลงไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ โหถ้ามันกด speed อย่างนี้แล้วคะแนนขึ้นตลอดมันก็โหดนะฮะ เดี๋ยวดูหางที่หางเราอยู่ไหน เฮ้ย โอเคครับ ชนอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับ โอ้โห รับเหรียญกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า โอ้ชอบมากนะครับ ชอบมากเลยแหละ น่ารักดี เหล่าสหาย นี่เป็นตัวละคร ทดลองเล่นได้ กระต่าย มี skin ด้วย มี skin มีหางด้วย อันนี้ ปลดล็อก ใช้เหรียญปลดล็อก เอาโห เรามี 2,000 แล้ว ปลดล็อกได้ไม่แพงนะครับ น่ารักดี ไอศกรีม ซูชิ 120 โอ้ ปลดล็อกหางได้ เยอะเลย ครัวซอง ช็อกโกแลต อุ๊ยมีหางเพียบเลยนะทุกคน หน้ากากสัตว์ประหลาดน่ารักจัง skin นะครับตัวละคร อัปเกรดตัวได้นะครับทดลองได้ มีน้องหมามีน้องกระต่ายนี่อะไรอ่ะ ปลา กระรอกโอ้ตัวละครมีไม่เยอะนะครับแต่หางมีเยอะนะ เก็บไม่แพงด้วยนะครับ กดเล่นสักอันหนึ่งเอาเป็น ตัวไหนดี เครื่องเล่นเกมดีกว่าครับรอซื้อสดนี่ มีคนตบมือให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีตัวละครแค่ประมาณ 4-5 ตัวเองนะครับ น่าจะเป็นเกม ที่เพิ่งมาไม่นานเนาะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พอดีผมไปเจอมาเลยโหลดมาทดลองเล่นกันดูนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ